หนุ่มน้อยล้านนาไทยเดนมาร์ก สวัสดีครับ วันนี้ที่น่าจะมากิ๋นหนมเส้นครับ กับจิ๊นทอดครับ แล้วก็มีผักครับ แล้วมีน้ำจิ้มแจ่วครับ
ผิดพลาดไปหน่อยครับ
ครับ ผิดพลาดไป
อันผิดพลาด อันทอดจิ๊นลืมใส่เกียครับ
ครับ
ใส่บะลูนเนาะครับ
ไม่มีอะไรมากมายครับ
ลืมใส่รสดี เริ่มกิ๋นแล้วครับ
ครับ
น้ำจิ้มแจ่ว
วันนี้ง่ายๆ เลยนะครับ
มาแบบง่ายๆ เนาะครับเนาะ อันพริก พริกหยวก อันนี้เป็นลูก กรอบขนาด เหมาะ จิ๊นทอด หนัง กรอบขนาดครับ แฮม
หนังทอดไหม้ไปได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ
แฮมนิดหน่อยครับมัน
ครับ
เหมาะเนาะ
เหมาะครับ เฮากิ๋นแบบสไตล์เฮาครับ
โอดเอาครับนี่ น้ำจิ้มนี่ ใส่อันเพี้ยขมๆ เนี่ย เหมาะแก่ โอดเอา เด้อ กิ๋นก็จิ๊นทอดเบิ่งเนาะ เหมาะ ลำครับ เข้าท่าเนาะ
หนังเหมาะเหมาะ
ขิง
ครับ
ขิงขาว
เผ็ดขนาดครับ
ไม่มัก สมุนไพรครับ เหมาะ
แหนมครับ อย่างคนเดียวครับ แหนมโฮมเมดครับ
กำเมียงเปิ้นฮ้องว่า ฮ้องว่าหยังครับ
ฮ้องว่า อย่างคนเดียว
จิ๊นส้มครับ
อ๋อ จิ๊นส้ม ยินได้นี่หว่า อย่างคนเดียว
แหนมกำเมียงฮ้องว่าจิ๊นส้มครับ เยียะคนเดียวก็คือว่าเยียะคนเดียวนี่นะ จิ๊นทอดแดดเดียวเหมาะเนาะลูกเนาะ
ครับ
เหมาะ กรอบดี
หลังเลิกโรงเรียนมาครับ มามีเยียะกับข้าวมาพร้อมนะครับ
เยียะจุกท่าลูกครับ ว่าเยียะกำกิ๋นจุกท่าลูกครับ ก็เป๋นห่วงลูก กั๋วลูกหิวข้าวครับ กิ๋นนะครับ กิ๋นนี่แล้ว ง่อมหาหนังควายจี่บ้านเฮาครับลูก
ถูกต้องครับท่านผู้ชมครับ
นี่หนังหมูจี่ครับ เออ ลืมเปิดฝา เกี๋ย หดมันลงไปครับ ใส่เกี๋ยเหีย เหมาะเถอะ เฮาต้องเอาหนังหมูไปจี่ครับ เหมาะ สู้หนังควายจี่บ่ได้ครับ เนาะ
เอามือนี่เฮาลองเอาหนังหมูมาจี่แล้ว
ครับ มันก็จะเยียะครับ
ครับ
เหมาะดีเนาะ รอหน้าฮ้อนก่อน เดี๋ยวนี้ออกไปบ่ได้ ออกไปปุ๊บสั่นทับๆ อะ คนจะแข็งก่อนตี้จิ๊นจะสุกอะ หนาว หนาวแก่ หนมเส้น ซาวน้ำห้า ใส่ห้าเหีย ใส่พริกป่นเหีย ลำมันนะลูกเนาะ จะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย ผักนักๆ มา เอาตี้มามี่นี่มันก็ครับ เอามันก็
มาลองครับ ครับ เตยกั๋นนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเจอกั๋นใหม่นะครับ
อิ่มแล้วครับ
บ่ครับ เดี๋ยวไปกิ๋นเพิ่มครับ ครับ บ๊ายบายครับ